มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพุธที่ 1 มีนาคมนะครับสำหรับเมื่อวานฮานอยปกติออก 82777 ครับ เบิ้ลอีกแล้ว ถ้าสังเกตวันไหนนะครับสำหรับ 3 ฮานอยอันไหนเบิ้ลมีการเบิ้ลต่อกันอีกนะพูดถึงนะผมก็ว่าแปลกดีครับ เมื่อวานฮานอยปกติ เมื่อวานฮานอยพิเศษเบิ้ลฮานอยปกติเบิ้ลนะครับ แต่ฮานอย VIP ไม่เบิ้ลแต่สังเกต3ฮานอยเนี่ยถ้ามี2ฮานอยอีกฮานอยถ้ามีเบิ้ลอย่างน้อย2ฮานอยเนี่ยถ้ามีเบิ้ลอย่างน้อย1ฮานอยต้องมีตามกันแน่นะครับ ส่วนมากถ้าฮานอยพิเศษเบิ้ลฮานอยพิเศษเบิ้ลฮานอยปกติฮานอย VIP อาจจะตามนะครับเนาะครับวันนี้เด่นสุดจับได้คือ 4 ครับ ก็วันนี้หวยรัฐบาลออกครับ ใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยครับ ส่วนตัวผมอวยพรก็อยากให้ทุกท่านรวยครับ แล้วก็อยากให้คำอวยพรกลับมาหาผมด้วย <laughs> 247494 ครับ 67 87 97 ครับ มัดหนึ่งเข้าไปครับ 124 174 194 167 187 แล้วก็ 197 นะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ